ทหารบกผลัดที่ 2 ทหารบกผลัดที่ 2
สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกับโมเมอีกแล้วนะคะ มื้อนี้โมเมพามาที่อำเภอภูเขียวนะคะ มาเบิงการคัดเลือกทหารปี 68 นะคะ มื้อนี้นะคะ พี่น้องหลานชายโมเมกับมาคัดทหารคือกันนะคะ หลังจากที่ผ่อนผันกันมาโดนนะคะน้องเรียนจบแล้วนะคะ มื้อนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้หลานคือกันนะคะ บรรยากาศข้างในก็กำลังสัสดีเพิ่นกำลังลำเลียงนะคะ รวบรวมข้อมูลนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะมีการจับใบดำใบแดงกันเดี๋ยวบรรยากาศ อันนี้น้องๆนะคะที่กำลังนั่งทำใจอยู่เนาะกำลังนั่งทำใจที่ได้เข้าไปคัดเลือกทหาร
เขาอยู่ไหนบนลุยบ้าน
อันนี้ครับขอสัมภาษณ์ได้ค่ะ ครับผู้ใดอันที่ได้คัดเลือกคะเดี๋ยวพี่น้อง
ตายแล้วมึงมาถ่ายวิดีโอไว้อะตายแล้วผมเมาเราครับ
มองเราอยู่ตอบว่าได้
ตอบได้อยู่
น้องกำลังทำใจอยู่
เบิ่งใบรถเสียใจไรว่าเจ้าของญาติได้ถูกใบแดง
จะมาผมว่าครับไอ้ไทยมันจะทะลุไทยหนามันจะเต็มรถไทยหนามันรถ
เอาทหารเนาะ สัสดีได้เลย เข้ากับตู้รถทหารพอดีม6 1,600
อุ้ยมาเร็วๆไม่มีตัว มามึงมาทำงานเร็ว เดี๋ยวอีเฟิร์สก็ขึ้นแล้ว โอเคแค่นี้แหละ มาดูใจมา กูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
เอาน้อง ยกมือเด้อ ยกมือ กุดยมยกมือกุดยม ไปอยู่กุดยมนะมาอยู่นี่กุดยม
ไม่หรอก
กุดยม สองโคกสะอาดครับโคกสะอาด
ใส่มาคือเคส
โคกสะอาดครับใคร อยู่ตำบลโคกสะอาด อยู่ระดับสองครับ สามสองคนไทยครับยกมือครับ คนไทยยกมือครับ สี่วางโจรครับ ห้าทำรังครับ
212จิรายุทธเปรมประชา213ณัฐวุฒิ436พีรพัฒน์ทองบอ423
ครับ คนแรกของวันนี้นะครับดำ
210นรชินประดับเพชรจับ211กฤษณะรอ
ดำ ดำ
212จิรายุเพชรประชาจับ213ณัฐวุฒิรอ ดำ
213ณัฐวุฒิรัศมีพันธ์จับ215
ทหารบกผลัดที่สอง
ทหารบกที่สองมทบ12 215ชัยวัฒน์เพชรภักดีจับ216ณัฐพงศ์รอ
กองเชียร์ว่าไงครับ ทหารบกผลัดที่สองมทบ21
ทหารบกผลัดที่สองมทบ21
ดำ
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 219จตุพล
ค่ะพี่น้องก็ขอเก็บภาพบรรยากาศการคัดเลือกทหารไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องผู้ใดที่ได้ใบแดงก็ ขอให้โชคดีนะคะ เพราะว่าเป็นรั้วของชาติเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่ได้ใบดำก็ ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ พี่น้องมื้อนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
213ธรรมรัตน์การเวชศาสตร์จับ15
มามึงมาทำงานเร็ว
โอกาสโอกาส
เดี๋ยวอีเฟิร์สก็ขึ้นแล้ว
คนไทยครับ
โอเคแค่นี้แหละ
วางโจรครับ
มาดูใจมัน กูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
ยกมือเด้อ ยกมือ กุดยมยกมือกุดยม ไปอยู่กุดยมนะมาอยู่นี่กุดยม
ไม่หรอกมา
สองโคกสะอาดครับโคกสะอาด โคกสะอาดครับไทยอยู่ตำบลโคกสะอาดอยู่ระดับสองครับ สามสองคนไทยครับยกมือครับ คนไทยยกมือครับ สี่วางโจรครับ ห้าทำตังครับ ตลาดเซ็นผ่อนผันครับ ตลาดเซ็นครับตลาดเซ็น ถ้าได้ยิน ทางที่จะอ่านนะ มันจะมีหมายเลขเนี่ยหมายเลขที่ สองหรือว่าเจ้าที่เขาเขียนให้นะ ดูหมายเลข จะอ่านว่า1 2 3ทัดในอย่างเงี้ย1 2 3ทัดใน แล้วก็อ่านดูตาม แล้วก็ยกมือมา รับทราบ ทราบ ตลาด ฟังครับ ครับ 65อานนท์เนี่ยยกมือมาแล้วก็วิ่งเข้าไปนะครับ ใกล้แล้วประมาณ2 ทุ่มนี้ก็จะประมาณ 5 โมงนิดๆนะ เสร็จคุมเสร็จเร็วแล้วก็เดินทางไป ฉลอง กันบ้านฉลองอยู่ กลับบ้านก่อนให้ถึงบ้านก่อนนะครับ ถึงบ้านก่อนค่อย ไม่ใช่ ติดที่อำเภอแล้วขับรถไปอันตรายนะ ไปไม่ได้เพราะว่า
เอา ทหารเนาะ สัสดีได้เลย เข้ากับตู้รถทหารพอดีม6 1,600
ครับ
ตอนนี้ฉลากทั้งหมดก็อยู่ในนี้แล้วนะครับจำนวน151ใบ แล้วต่อไปขอ เริ่มทำการจับฉลากสำหรับอำเภอภูเขียวในวันที่2เลยครับ
ครับสำหรับการจับสลาก
แล้วจับฉลากแล้วส่งมาให้ผมนะครับผมจะแกะอ่านเมื่อจับฉลากเสร็จแล้วยื่นมาให้ผมผมจะแกะอ่านแล้วก็ เจ้า น้องทหารกองเกินให้เดินไปหาพี่ คนนี้นะครับเพื่อ พยุงไว้ครับ เริ่มได้ครับ
สำหรับตำบลแรกนะครับ ตำบลกุดยมนะครับ น้องๆ ฟังเรียกขานหมายเลขที่ข้อมือนะครับ แล้วยืนขึ้นมานะครับ แล้วก็ชูมือนะครับ หมายเลข 209 อิทธิพล ราศี จับ 210 วรชิน รอ
คนแรกของวันนี้นะครับ ดำ
210 นรชิน ประดับเพชร จับ 211 กฤษณะ รอ
ดำ
ดำ รอ
ดำ
321 อัจฉริยะ สร้อยวงศ์ จับ 325 ธีรพงศ์ รอ
ดำ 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 ดำ
ดำ
หมายเลข 100 จักรพงษ์ เพชรคำ จับ 427 อัปเดต
ดำ